สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ต้นกระพี้จั่นนะคะ วันนี้ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ดอกสวยนะคะ ใบของเขา จะหนาแน่นนะคะ ปลูกเป็นร่มได้อย่างดีเลยนะคะ ดอกของเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆ หอมอ่อนๆนะคะ ในเวลาเย็นๆ หรือว่าเช้าๆนะคะ แมลง ผึ้ง หรือว่าแมลงที่ชอบกินน้ำหวานก็จะมาตอมกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้สวยนะคะ เป็นไม้ประดับได้อย่างดีนะคะ จะอยู่ ส่วนมากจะอยู่ตามปั๊มหรือว่าตามรีสอร์ทจะมีมากนะคะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นดอกที่เขายังตูมนะคะ ยังไม่บานนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลดำแกมม่วงนะคะ ถ้าเป็นช่อดอกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นช่อดอกอ่อนที่ยังไม่ บานเต็มที่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฝักของเขานะคะ ที่ว่าออกไปแล้วออกดอกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกหนาแน่นนะคะ ถ้า บางปีนะคะ ดอกของเขานี้จะเต็มต้นเลยนะคะ จะไม่มีใบเลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ สีม่วงอ่อนๆ แกมสีชมพู แบบนี้นะคะ เป็นไม้ขุดล้อมนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมก็คือจะปลูกไว้เป็นไม้ขุดล้อมนะคะ เป็นไม้ประดับตามปั๊มตามรีสอร์ทต่างๆ ที่เขาจะสั่งมานะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ นี่คือต้นกระพี้จั่นนะคะ หรือที่ บางท้องที่จะเรียกว่าต้นจั่น หรือว่ากระพี้จั่น ก็คือต้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะสวยมากๆนะคะ เป็นสีม่วง เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ แล้ววันหลังบ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอก กับเพื่อนๆนะคะว่า ต้นกระพี้จั่นนี้มีสรรพคุณทางสมุนไพรแบบไหนมั่งนะคะ แต่ยอดของเขานี่สามารถ เอาไปจิ้ม กินกับน้ำพริกปลาทู กินกับลาบได้นะคะ กินกับขนมจีนได้นะคะ พาเพื่อนๆมาชื่นชมดอกไม้สวยๆจากไม้ล้อมนะคะ ปลูกไว้เยอะๆ สัก 20-30 ต้นนี่สามารถ ขายได้เลยนะคะ ขุดล้อมขายได้เลยนะคะ ต้นเขาใหญ่ประมาณนี้นะคะ เป็นไม้ขุดล้อมได้อย่างสบายเลย เป็นไม้พุ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้พุ่มสวยแบบนี้นะคะ ดอกของเขาเริ่มออกเยอะแล้วนะคะตอนนี้ ดอกของเขาก็สวยสดใสนะคะ สีม่วง สีม่วงขาว อมชมพูเล็กน้อย ปนด้วยสีน้ำตาลนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพรแล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ